สวัสดีค่ะ แอดมินแอร์นะคะ จากเพจ Vanguard Card Shop กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นี่ตามคำสัญญาเนาะวันนี้แอร์จะมารีวิวคางเงโร่ ทั้งหมดเลย 24 ใบนะคะ จากชุด GBT 01-2 นะคะ นี่สาวกคางเงโร่นี่ต้องติดตามเลยว่าแต่ละใบมีอะไรบ้างนะคะ แล้วตัวไหนที่สามารถเหมาะกับ deck เราแล้วเอาไปใช้ทำให้ deck เราเก่งขึ้นชนะเพื่อนๆคนอื่นได้เลยนะคะนี่ นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่าค่ะเพราะชุดนี้เยอะมาก 24 ใบเลย แรกเลย เริ่มที่ตัวนี้ นี่เป็นเกรดซีเป็นแม่ทัพของคางเงโร่อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ กับมังกรละ เอ้ยไม่ใช่ ราชันมังกรจักรพรรดิเพลิงลูดแฟร์ดากอน ว้าว แค่รูปก็สวยแล้วเนาะเป็นมังกรเพลิง นี่ความสามารถก็สุดเก่งด้วยนะคะ นี่ตัวนี้บอกว่าเมื่อเป็น vanguard เลือกการ์ดที่มีชื่อราชตัวเองเนี่ยแหละตัวเองที่คว่ำอยู่บน G Zone นะคะ สามารถหงายหน้าการ์ดใบนั้น ก็คือคอนเซปต์ของเกรดสี่ที่ชุดนี้ที่ออกมาเนาะส่วนใหญ่จะเป็นหงายหน้าตัวเองทั้งนั้นเลย นะแล้วหงายหน้าแล้วยังไงต่อ เขาบอกว่าถ้าจำนวนการ์ดที่หงายหน้าบนช่อง G Zone ของคุณมี 2 ใบหรือมากกว่า เลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบ retire rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งที่อยู่ในแนวตั้งแถวเดียวกับ unit นั้น โอ้ ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้ง โอ้เท่ากับว่าถ้าเกิดเรา retire แล้วเขามีทั้งตัวหน้าแล้วก็ตัวหลัง สามารถ retire ครั้งเดียวได้2ตัวเลยทีเดียว โอ้เป็นตัวที่สุดยอดเลยนะคะ ตี retire ได้ทั้งตัวข้างหน้าแล้วก็ตัวที่ boost เลย เป็นความสามารถที่ใช้ง่ายมากแถมแบบโหส่งผลรุนแรงมากเลยนะคะ กับราชันมังกรจักรพรรดิเพลิงรูทแฟร์ดากอน ว้าว ต่อมาตัวนี้เกรดสี่อีกใบหนึ่ง อัศวินมังกรเทวะมาฟนูดนะคะ ตัวนี้บอกว่าเมื่อเป็น vanguard และโจมตี hit vanguard สำเร็จ เลือก retire rear guard คู่แข่ง1ใบนะคะอันนี้ก็ง่ายๆเลย ก็ถ้าตีฮิตก็ retire 1ใบไปเลย นะต่อมา ว้าว หน้ากล่องของเราสุดเท่สุดเก่งเลย กับ Dragonic Overlord DX ว้าว ใครที่แบบเป็นสาวกคางฮีโร่นี่ตัวนี้นี่สุดยอดเลยต้องมีใน deck เลยนะคะ Legion ได้ด้วยนะคะตัวนี้ ต้องบอกว่า Legion ตัวนี้จะ Legion กับตัว DN นะคะแอมไม่ได้เอา DN มาให้ดูเนาะ แต่เพื่อนๆน่าจะรู้กันเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่รู้สามารถถามได้นะคะเดี๋ยวแอร์บอกให้ว่า DN เนี่ยเป็นตัวไหน พอ Legion เสร็จปุ๊บ เมื่อ unit นี้ทำการ Legion นะคะ สามารถค้นหาการ์ดที่มีชื่อ เหมือนกับ unit บนช่อง vanguard ของคุณหนึ่งใบจากกองการ์ด และนำขึ้นมือได้เลย โอ้ก็คือถ้าเกิด Legion กับ DN เนาะก็พอ Legion เสร็จปุ๊บก็สามารถหา DN หรือหา DX ขึ้นมือได้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บนี่หาแล้วยังไงต่อเพื่อนๆอาจจะงงว่า หาแล้วยังไงไม่เห็นจะเก่งเลยนะ ต้องมาดูเทคต่อไปนะคะ เทคต่อไปบอกว่า ตัวนี้เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าการโจมตีนั้นไม่ฮิต สามารถจ่าย cost นะคะ โดยการ counter blast 1และทิ้งตัวเองหนึ่งใบจากมือนะคะ เลือก retire rear guard คู่แข่งไม่เกิน2ใบ โอ้ ตัวนี้บอกว่าถ้าตีไม่ฮิตเนาะ สามารถทิ้งตัวเอง counter blast 1และ retire rear guard คู่แข่ง2ใบเลย ว้าว แค่นี้ก็แบบสุดยอดแล้วนะคะ แต่เท่านั้นไม่พอเนาะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่รู้จัก text ของ DN นะคะ text DN ว่ายังไงเอ่ย เพื่อนๆจำได้ไหมคะ text DN บอกว่าถ้าโจมตีฮิต สามารถทิ้ง DN จากมือแล้ว stand ได้อีกหนึ่งครั้ง โห หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าถ้าเกิด 2 ตัวเนี้ยอยู่คู่กัน คือมันเกิดความสามารถทั้งคู่ถูกไหมคะ ทั้งจาก DN ทั้งจาก DX ถ้าเกิดตีฮิตความสามารถ DN ก็เกิด ถ้าเกิดตีไม่ฮิตความสามารถ DX ก็เกิด โห ระเบิดเลย สุดยอดเลยนะคะ ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยโห ถ้าเกิดแบบ Legion ตัวนี้ได้นะคะโห ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลย แทบจะปิดเกมได้ใน turn นั้นเลยนะคะ ว้าว สุดยอดสุดยอด สมกับเป็นแม่ทัพตัวใหม่ของคางิโร่นะคะ Dragonic Overlord DX อันต่อมาตัวนี้เลย Dragonic Blade Master นะคะ ตัวนี้ก็มีความสามารถเหมือนกัน เมื่อเป็น vanguard และมี GB 2 ใน turn ของเรา ถ้า rear guard เรามีมากกว่าคู่แข่งจะบวก 5,000 และบวก critical 1โห แบบเป็นเทคง่ายๆ แต่แบบความสามารถสุดเก่งเลย แล้วก็อีกเทคหนึ่งนะคะ auto สามารถใน turn ของเราเมื่อ G unit ทำการ stride สามารถ counter blast 1แล้วก็ retire rear guard คู่แข่งได้1ใบเลย ว้าวก็แค่ stride ก็ retire rear guard คู่แข่งได้แล้ว สุดยอดอีกใบหนึ่งเลย ต่อมา Double Polish Dragon ตัวนี้นะคะ เป็นมีความสามารถ GB 1สามารถ Counter Blast 2เลือก retire rear guard คู่แข่ง1ใบโอ้โหอะไรจะง่ายปานนั้นแค่ Counter Blast 2ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลยค่ะ ก็ retire ได้เลย โอ้โห แค่มี GB1 เองง่ายดายมาก แล้วก็ความสามารถ auto นะคะ เมื่อ unit นี้ลงช่อง vanguard สามารถ counter blast 1และ soul blast 1จ่ายค่า แล้วก็เลือก retire rear guard เกรด1หรือต่ำกว่าของคู่แข่งนะคะ โอ้โห เป็นตัวที่มาถึงก็พ่นไฟพ่นไฟ retire หมดเลย ว้าว อีกตัวหนึ่ง นี่เป็นเกรด2บ้างแล้วค่ะ ผู้บ้าคลั่งแห่งหายนะเปตา ว้าว แค่ดูรูปก็โหดแล้วตัวนี้ ตัวนี้มีความสามารถ auto นะคะ เมื่อเป็น rear guard เมื่อ rear guard ของคู่แข่งในแถวตั้ง เดียวกับตัว unit นี้ตกลง drop zone จากความสามารถของการ์ดเรา ถ้า vanguard เรามีคำว่าหายนะ เปิดดูการ์ด5ใบบนสุดของกองการ์ด ค้นหาไม่เกิน1ใบกับ ค้นหาไม่เกิน1ใบที่มีชื่อเหมือน unit บนช่อง vanguard ของคุณ จากที่เปิดดูทั้งหมดนำขึ้นมือนะคะ แล้วก็สลับ อ๋อ แล้วก็ที่เหลือนำไปใต้กอง อ่ะ ไออธิบายแค่ง่ายแบบนี้ ก็คือถ้าเกิด unit เนี้ยอยู่ตรงไหนเนาะ แล้วหันไปมองฝั่งตรงข้าม หันไปมองคู่แข่งเนาะ ถ้าเกิดมีแถวเดียวกันเนี่ย ตก drop zone เราสามารถแบบเปิด5ใบบนสุด แล้วก็ค้นหาตัวที่มีชื่อเหมือน vanguard ขึ้นมือได้เลยนะคะ ต่อมา Dragon Knight ทันนาช นี่เป็นเกรด2อีกใบหนึ่ง มีความสามารถเมื่อเป็น rear guard และมี GB1 เมื่อ rear guard ของคู่แข่งตกลง drop zone จากความสามารถเรา unit นี้บวก 5,000 โห พลังนี่ ถ้าเกิดแค่แบบไปต่อยอด combo แล้วมีตกลง drop zone เยอะๆ นี่พลังนี่มหาศาลเลยนะคะ กับตัวนี้เลย นี่ตัวนี้คล้ายๆกันเลยเนาะ ตืดแต่ไม่เหมือนกันน่ะ โห แต่ว่าสวยเหมือนกัน ดูคล้ายๆกันเลย ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ Dragon Knight จาบาร์นี่ตัวนี้ความสามารถ GB1 เมื่อเป็น rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard บวกพลัง 3,000 โอ้โห ตัวนี้ก็ง่ายมาก แค่แบบตี vanguard ก็ตี 12,000 เลย ว้าว สุดยอดเลย นี่แล้วก็ตัวนี้ Twilight Arrow Dragon นะคะ ตัวนี้พอสามารถเมื่อเป็น rear guard เหมือนกัน GB1 เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้า unit นี้ถูก boost สามารถ counter blast 1เลือก retire rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าของคู่แข่ง1ใบ โห เป็นการ retire ที่ง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ แค่โจมตี vanguard แล้วก็ถูก boost เอง ก็คือ boost ให้มันแล้วโจมตี vanguard แค่เขาแล้วก็ counter blast 1ก็ retire ได้เลย โห เป็นการโจมตีที่ได้2ต่อแบบง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้สุดยอดเลย กับตัวนี้ต่อไป ไวเวิร์นสไตล์โดฮา ตัวนี้ก็ง่ายๆเนาะไม่มีอะไรแค่พลัง 10,000 เท่านั้นเอง ต่อมา อันทอดากอน ตัวนี้เมื่อเป็น rear guard เมื่อ rear guard ของคู่แข่งตก drop zone จากความสามารถของการ์ดใบอื่นของเรา สามารถ counter blast 2เลือก retire rear guard ของคู่แข่ง1ใบโอ้ทำลายแล้วทำลายอีกนะคะ เมื่อมีการทำลายก็ counter blast 2แล้วก็ทำลายอีกแล้ว ตูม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 หมดสนามแล้ว ต่อมาตัวนี้ ดากอนมอง เกียวคูลิว ดากอนมองเกียวคูลิวโอเคตัวนี้ บอกว่าเมื่อเป็น rear guard และมี GB1 นะคะเมื่อ rear guard ของคู่แข่งตก drop zone จากความสามารถเรา ได้พลังบวก 5,000 โอ้เป็นตัว boost ที่ต่อยอด combo แล้วแบบ boost ได้พลังมหาศาลเลยนะคะหรือถ้าเกิดไม่ boost เอาไปโจมตีก็ได้นะคะตัวนี้เลยสุดยอดเลยพลังโจมตีมากมายมหาศาลเลย ต่อไปตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ความสามารถคล้ายๆกับ clan อื่นนะคะเป็น concept เดียวกันก็คือตัวทิ้งและทำการ stride ได้อย่างง่ายดายเลย ก็คือถ้าเกิดอยู่บนมือตัวนี้สามารถเป็นเกรด3ทิ้งใบเดียว stride ได้เลยนะคะ หรือก็มีอีกความสามารถหนึ่งก็คือเอาลงช่อง rear guard นะคะแล้วก็แสดงเกรด3บนมือ แล้วก็ค้นหาการ์ดที่ชื่อ Dragonic Blade Master นะคะขึ้นมือได้เลยแล้วก็ทิ้งการ์ด1ใบ ก็คือเปลี่ยนการ์ดบนมือได้เนาะแต่ว่าเริ่มต้นต้องมีเกรด3บนมือก่อน1ใบ กับตัวนี้เลย Lava Flow Dragon นะคะ หรือเพื่อนๆจะเรียกสั้นๆของการ์ดชุดนี้ว่าตัวทิ้ง stride นะคะนั่นเองเป็นชื่อเล่นของการ์ดรูปแบบความสามารถแบบนี้เนาะ ต่อมาตะแดน ผู้ไล่ลำแห่งหายนะอันนาโอ้โห สวยๆนี่ไล่ลำแห่งหายนะเลยนะคะเนี่ย มีความสามารถ auto เราสามารถ soul blast 1การ์ดที่มีชื่อหายนะนะคะต้อง soul blast การ์ดที่มีชื่อหายนะด้วยเนาะ เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard ถ้า vanguard ของเรามีคำว่าหายนะในชื่อ และคู่แข่งไม่มี rear guard ในแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ สามารถจ่ายค่า cost เลือกหงายการ์ดบน damage zone 1ใบของคุณเอ๊ะไม่เกิน2ใบโอ้ เป็นการหงาย damage zone 2ใบอย่างง่ายๆเลยนะคะแค่ soul blast เอง โอ้ก็แค่แบบ ก็คือ call ช่อง rear guard นะคะแล้วก็ vanguard เรามีหายนะเนาะแล้วคู่แข่งก็คือ call ลงในช่องที่คู่แข่งว่างอะ่ะ สามารถหงาย damage ได้ถึง2ใบเลยทีเดียวว้าวสุดยอดเลย ต่อไปตัวนี้เลย เปลวเพลิงแห่งพลังงาน RA โทนิกิโอ้เป็นลิงไฟลิงไฟ <laughs> มีความสามารถเมื่อเป็น rear guard นะคะนำ unit นี้เข้าสู่ soul เมื่อ rear guard ของคู่แข่งตก drop zone จากความสามารถของเรา เลือกหงาย damage zone ไม่เกิน2ใบโหอันนี้ก็เป็นการหงาย damage zone ที่ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดแบบ ฝ่ายตรงข้ามตก drop zone เนาะเราก็ตัวนี้เอาเข้า soul แล้วก็ หงาย damage zone ได้2ใบเลยทีเดียวโหสุดยอดเลยกับตัวนี้ ต่อมา Dragon Knight โมนิเลฟนี่ตัวนี้นะคะ มีความสามารถ auto GB1 เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard พลังบวก 3,000 ว้าวเป็นตัวโจมตีที่แบบง่ายๆเลยแค่มี GB1 ก็ตีพลัง 10,000 ให้กับ vanguard ได้เลย ว้าวเป็นตัวเลือดร้อนอีกตัวหนึ่งนะคะ ต่อมา ตัวนี้ภาพสวย ไวเวิร์นสไตล์เกียร์ลัน ความสามารถก็ง่ายๆเลย พลัง 8,000 เท่านั้นเลย แต่ว่าเก่งมากนะคะ ต่อมา ว้าว ภาพก็สุดอลังการแล้ว Protect of Dragon เป็นมังกรป้องกันนะคะ ก็คือ Perfect Guard นั่นเอง นี่เป็น Perfect Guard ที่มีความสามารถในการหงาย Damage Zone ด้วยนะคะ ก็ความสามารถของแต่ละ clan ก็ concept เดียวกันเนาะ สามารถเป็น Perfect Guard ได้ก็คือทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ยกเลิกการโจมตีนั้นเลย แล้วเอาตัวนี้ไปการ์ดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดแบบเราใช้ตัวเนี้ย แล้วมีการ์ดตัวที่ชื่อตัวเดียวกันมี Perfect Guard ตัวเนี้ย อยู่ใน drop zone สามารถหงาย damage ได้เลยหนึ่งใบ ว้าว เป็น Perfect Guard ที่มีความสามารถหงาย damage ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เลย ต่อมาเป็นเกรดศูนย์บ้าง เป็นตัวเริ่มตัวเริ่ม ตัวแรกเป็นไวเวิร์นคิดแลกล่า ความสามารถผู้เริ่มต้นเหมือนกันนะคะ ก็คือเมื่อถูก ride สามารถ call ลงช่อง rear guard ได้ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่ง เมื่อมี GB1 นะคะ สามารถเลือก retire rear guard เกรด1หรือต่ำกว่าของคู่แข่งได้1ใบ โดยแค่ counter blast 1แล้วนำ unit นี้เข้า soul ว้าว ง่ายๆเลย ก็คือ counter blast 1เอาเข้า soul เลือก retire เกรด1หรือต่ำกว่าได้เลย สมเป็นคางเงโร่นะคะ retire ได้แม้กระทั่งตัวเริ่ม ตัวเริ่มก็มีความสามารถ retire ด้วย ต่อมา อันนี้ก็ heal trigger นะคะ Mother of Dragon ต่อมา Draw Trigger Dragon Dancer เอคาเทลินา ต่อมา Critical Trigger Dragon Knight ลาชีส ต่อมา Stand Trigger ที่มีความสามารถด้วยมาดูกัน มีความสามารถเมื่อเป็น rear guard มี GB1 เมื่อ rear guard ของคู่แข่งตก drop zone จากความสามารถของเรา เลือก unit ใบอื่น 1 ใบ unit นั้นบวกพลัง 10,000 จนจบ turn แล้วก็นำ unit นี้เข้ากองการ์ดนะคะ จากนั้นสลับกองการ์ด ว้าว ก็คือเมื่อมีตัวนี้อยู่ในสนามเนาะ แล้วเรา retire คู่แข่งได้1ใบ สามารถเอาตัวนี้เข้ากอง แล้วบวกพลังให้เพื่อนได้ 10,000 เลย โอ้เป็นตัว support ที่สุดยอดเลยนะคะ ตีของเพิ่มพลัง ว้าว กับลิซาโซเจอร์เวรา และไปสุดท้าย ง่ายๆเหมือนกัน Magnum Shot Dago Kid เป็น Critical Trigger นะคะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวคางเงโร่ทั้งหมด 24 ใบ ว้าว เป็นยังไงบ้าง ถูกใจเพื่อนๆกันไหมคะ ถูกใจกันเลยใช่ไหม กับสาวกคางเงโร่นะคะบอกว่าสุดยอดทุกใบเลย นี่ก็ประมาณนี้เนาะทั้งหมด 24 ใบเลย ก็เพื่อนๆคนไหนที่เล่นคางเงโร่นะ ก็สามารถสั่งซื้อเข้าไป แล้วก็ไปแต่ง deck ของเราได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าทำให้ deck นี่เก่งสุดยอดไร้เทียมทานแน่นอน ก็สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อเป็นกล่องได้เนาะ GBT 01-2 กล่องนี้เลยนะคะ สั่งซื้อได้ที่เพจ Vanguard Card Shop เลย หรือใครที่แบบไม่ได้อยากได้โนวาเนาะก็สามารถสั่งซื้อแยก clan ได้นะคะ เฉพาะคางงิโร่อย่างเดียวก็ได้นะคะ ที่เพจ Vanguard Card Shop เช่นกันราคาก็จะถูกลงด้วยทางร้านเรานี่แบบมีบริการคือแกะคางงิโร่จาก BT 01นะ GBT 01-2 เนี่ยอย่างละ 4 ใบก็คือแกะ 4 กล่องนะ เราแยกเฉพาะคางงิโร่ขายให้ได้เลย ก็ช่องทางการสั่งซื้อก็มี เพจ Vanguard Card Shop นะคะ หรือว่าเว็บไซต์เทพช็อปนะคะ ทางร้านเรามีเว็บไซต์เทพช็อปด้วย ก็คือมันเป็นแคตตาล็อกที่เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูแล้วก็ สั่งซื้อทางนั้นได้เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบการรีวิวของแอร์นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกัน ติดตามการรีวิวในชุดต่อๆไปได้เลยนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้แอร์ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกับการรีวิวชุดต่อไป เป็น clan อีก clan หนึ่งของชุดนี้ก็คือ Nova Gapper นี่เลย กับคลิปหน้านะคะ วันนี้แอร์ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ หมดเวลาของแอร์แล้ว ไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ งั้นวันนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย